Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ในหัวข้อ สิ้นเคราะห์มีเกราะคุ้มกัน และฟ้าเปิดเกิดปาฏิหาริย์ ขออนุญาตขอนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์และ Higher Self ของผู้ชมทุกท่าน เพื่ออ่านไพ่ในเวลานี้หากมีการพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใดก็ต้องขออภัย ขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ มาเคลียร์พลังงานลบๆ ด้วยส้อมเสียง สี่ศูนย์เก้าหก และโรสควอตกันก่อนเนาะ เคลียร์พลังงานลบๆ พลังงานอุดกั้นอุดตัน พลังงานทึบตัน พลังงานไม่พึงประสงค์ให้ออกไปจากบริเวณนี้ เคลียร์พลังงานอุดกั้นอุดตัน พลังงานมืดดำ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นให้ออกไปจากบริเวณนี้ค่ะ เคลียร์พลังงานลบๆ พลังงานมืดดำทุกรูปแบบให้ออกไปจากบริเวณนี้และขอนำส่งคืนสู่แหล่งที่มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาเช็คตัวตนกันก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อืม โอ้ย เดี๋ยวนะ ลงมาเยอะเกินไหม โอ้ เหมือนอากาศอะเย็นลงเรื่อยๆนะ ใช่ไหมคะทุกคน ใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง พิมพ์มาบอกได้นะว่าที่ไหนเย็นมากกว่ากัน อะไรเช่นนี้ <laughs> อยากรู้ อยากรู้ <laughs> ไพ่ใต้สำรับนะ ไพ่ The Fool ตีกระดิ่งก่อน ไพ่ที่หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงแล้วนั่นเองนะคะ ในเวลานี้คุณได้ออกเดินทางแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจริงๆนะคะ เดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางทางจิตนั่นเองนะคะ สิ้นเคราะห์หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนั่นเองนะคะ ออกมาจากอุปสรรคปัญหานานับประการ หรือออกมาจากเรื่องราวที่ตัวเองเคยไปผูกติดยึดติดหรือไป เอ่อ ไปกำมันไว้อะนะคะ เรื่องราวอะไรต่างๆก็ตามนะคะ ตอนนี้ได้ปล่อยแล้ว ปล่อยวาง จบ เคลียร์ สัมภาระต่างๆนานาที่เคยยึดติด เอาออกไปหมดแล้วนั่นเอง จึงมีการ ปลดปล่อย มีการ เอ่อ เดินทางนะคะ ไปยังจุดหมายหรือไปยัง เป้าหมายที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะเดินทางไปไหนก็ไป อะไรแบบนี้เป็นต้น มีอิสระ ในตนเองแล้วในเวลานี้นั่นเอง พี่กบยินดีด้วยนะคะ ขอแอบ อ่า หลุดแล้วนะทุกคน ใครที่มีปมเกี่ยวกับเรื่อง อ่า จักระ ฮาร์ทจักระเนาะ จักระหัวใจ เพราะมันเป็นไพ่สามดาบอะทุกคน หลุดแล้วเห็นไหม สิบดาบด้วยเนี่ย สิบดาบ สามดาบ มีแต่ดาบนะคะ แต่แต่ว่าหลุดแล้วอ่ะ มี The Fool มาหลุดแล้ว และไพ่ ไพ่ที่ขยายถัดมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ โอ้ เหรียญใหญ่เหรียญโตด้วย พี่กบยินดีด้วยนะคะ คุณหลุดออกมาแล้วนะคะ เนี่ย ในบางพลังงาน มีเฉพาะแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่ยังยึดติดยึดถือเรื่องราวในอดีตไว้นะคะ เนี่ย ความรักที่เคยถูกทิ้ง ถูกเท ถูกบูลลี่ ถูกด้อยค่า แบบ เอ่อ ไม่เห็นคุณค่า คุณยัง ผูกใจเจ็บ ยังเครียดแค้นอะไรอยู่ ตอนนี้ใกล้จะ สิ้นปีแล้ว จงปลดปล่อยทิ้งมันไป สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่เป็นความสดใส สิ่งที่เป็นความสงบร่มเย็น รอคุณอยู่นะคะ เคลียร์มันออกไป เคลียร์มันออกไป อ่า พี่กบขอสามใบ เป็นไพ่ของ ราชินีถือดาบ เป็นไพ่ของห้าถ้วย เป็นไพ่ของห้าเหรียญนั่นเองนะคะ คือการที่มันมีไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ เบื้องบนก็อยากจะบอกคุณนะคะเนี่ย คือคุณมีพลังงานเนี่ย อันนี้พลังงานตัวตนเนาะ เป็นถึงราชินีถือดาบนะคะ ซึ่งการที่มีพลังงานเป็นถึงราชินีถือดาบเนี่ย ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะ คุณผ่านสิ่งเหล่านี้มาหมดแล้วนั่นเองนะคะ ผ่านความทุกข์ยากขาดแคลน ผ่านการถูกด้อยค่า ผ่านการถูกผู้คน เขาดูถูกเหยียดหยามอะนะคะ คุณผ่านมาหมดแล้วอ่ะ และในเวลานี้คือมีความแข็งแกร่งมากนะคะ มี สภาวะภายในที่คือเรียกว่ามีสภาวะจิต ที่คมที่เฉียบ สติสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนั้นเฉียบขาดเฉียบคมมากๆในเวลานี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่กบจะ ขอขยายไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ขอขยายไพ่ห้าถ้วยค่ะ เนี่ยเป็นไพ่ The Hierophant แล้วนะคะ เป็นไพ่ของการที่คุณ มีการ นั่งสมาธิการฝึกจิตน่ะ เป็น มีพลังงานของการเป็นผู้ทรงศีลน่ะ เป็นผู้ปฏิบัตินั่นเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณไปบวชไปอะไรนะคะ อาจจะเป็นบางพลังงานเท่านั้นที่อาจจะเป็นการบวชจริงๆนะคะ อยู่ในเพศฆราวาสจริงๆนะคะ พี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย แต่พลังงานส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไปบวชในสถานที่ใดๆแบบนั้น แต่เป็นการอาจจะบวชจิตนะคะ ประพฤติปฏิบัติเองอยู่ที่บ้าน ดูกายใจจิตของตัวเองอยู่ตลอด อยู่กับปัจจุบันขณะตลอด ดังนั้นพลังงานจึง ไปอยู่ในเลเวลที่มันเป็นคลื่นพลังงานระดับสูงแล้วในเวลานี้ โอ้ พลังงาน และขอขยายไพ่ ห้าเหรียญ ขอขยายไพ่ ห้าเหรียญ เป็นไพ่ Death and Rebirth อ่า โอเคแล้วนะคะ เป็นไพ่ของการจบสิ้นทุกอุปสรรคปัญหาความขาดแคลน ความที่มีปมปัญหาต่างๆในใจ ปมในวัยเด็กอะไรก็ตามจบแล้วนะคะ คุณเคลียร์ได้แล้ว เพราะมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Death and Rebirth นั่นเองในเวลานี้นะคะ พลังงานดีงามมากๆเลย และไพ่ใต้สำรับก็เป็น The Fool ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้สิ้นเคราะห์ รวมถึงมีเกราะคุ้มกันด้วย เพราะการที่คุณเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีนั้น จะมีเกราะแก้ว คุ้มกัน สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี พลังงานมืดดำ พลังงานลบๆ พลังงานคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ไม่สามารถเข้ามาใกล้เข้ามาสัมผัส ในกายภาพของคุณได้แล้ว หรือไม่สามารถมาเจาะพลังงานของคุณได้แล้วในเวลานี้นั่นเองนะคะ ว้าว ดีงามมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะขอไปอีก หนึ่งสำรับ นะคะ ขอสิบใบนะคะ ขอสิบใบ วันนี้คลิปวิดีโออาจจะมาเร็ว <laughs> นะคะ เพราะว่าพี่กบมีภารกิจเนาะ สองสามวันนี้มีภารกิจ ก็เลยรีบ รีบอัดคลิปก่อนนะคะ เนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านรออยู่ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม การคอมเมนต์ที่ ส่งพลังใจให้แบบใจพองฟูนะคะ ก็แบบเป็นกำลังใจมากๆเลยที่มาถึงในจุดๆนี้เนาะ เพราะพี่กบไม่เคยทำ YouTube นะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีผู้คนแบบ โอ้ มาติดตามคลิปพี่กบด้วยอ่ะ เยอะมากๆเลย ขอบคุณมากๆ อ่า ภายใต้สำรับ Wheel of Fortune ว้าว Wheel of Fortune คุณนะคะ คุณ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นไปตามชื่อคลิปวิดีโอเลยเนาะ สิ้นเคราะห์มีเกราะคุ้มกัน ฟ้าเปิดเกิดปาฏิหาริย์ ฟ้าเปิดแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนแล้ว ชีวิตคุณจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่ทำงาน อะไรเป็นต้นได้เดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางในทางจิต หรือเดินทางจริงๆ และตอนนี้สภาวะในจิตของคุณนั้นมีความนิ่ง มีความเสถียรแล้วนะคะ มันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนั่นเอง มันเป็นเกิดจากแรงดึงดูดในตัวของคุณด้วยนั่นเอง เพราะว่าใครก็ตามที่มีสมาธิจิตภายใน นิ่งเสถียรแล้วมีธาตุทั้งสี่ครบบริบูรณ์ ดิน น้ำ ลมไฟนะคะ หรือแม้แต่มีหยินหยางในตนเอง มีพลังงานชายศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานหญิงศักดิ์สิทธิ์ที่สมดุลแล้วอะนะคะ มันจึงทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลง ผู้คนที่ไม่ได้ตอบสนอง ไม่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานของคุณ ก็จะถูกคัดออกไป คัดออกไป ผู้คนที่มีคลื่นพลังงานสอดคล้องกับพลังงานของคุณ จะถูกดึงเข้ามา ดึงเข้ามา นั่นเอง ในช่วงเวลานี้ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณ คุณไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าเบื้องบนเขาเห็นแล้วว่า พลังงานของคุณ ถึงเวลา เป็น perfect timing แล้วที่ต้องเปลี่ยน ยังไงก็ต้องเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยน ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบหนุ่มสาว ความรักชายหญิง หรือความรักในทุกรูปแบบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามนะคะ ขอให้คุณ ยอมรับ และก็ ปรับตัวเอง ให้เป็นผู้ที่มี มุมมอง มี mindset มีทัศนคติเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ อย่าไปคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นมา เพราะว่าฟ้าแกล้ง ทำไมชีวิตฉันจึงมีแต่เรื่องแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไร no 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 ทุกๆการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ มันจะ เกิดสิ่งดีๆเสมอ เขาจะเรียกว่าอะไรดีในทางพระเนาะ ครูบาอาจารย์ก็จะบอกนะคะว่าทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้น สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ และในดีมีเสีย ในเสียก็มีดี คุณจงมองให้เห็นข้อดีในทุกสถานการณ์นั้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น มันเปรียบเสมือนเป็นการถอนวัชพืช เพื่อให้ดอกไม้ได้เจริญเติบโตได้อย่างถูกที่ถูกทาง นั่นเองนะคะ พี่กบยินดีด้วย เรามาแอบดูไพ่ใต้สำรับ เป็นไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้ เป็นไพ่ High Priestess เป็นไพ่ราชาถือดาบ อ่า เป็นไพ่ดีๆแล้วนะคะทุกคน อ่ะ มา ขอสิบใบนะคะ ขอสิบใบเปิดไปเลยทีเดียว อ่า ไพ่ Celebrate มาแล้วทุกคน เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นไพ่อะไรที่เป็นไปในเรื่องราวดีๆแล้วจบแล้วนะ ไพ่ ไพ่ The แบก นี้ก็จบแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็มาเป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่เหรียญก็เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ ไพ่ของราชาถือถ้วยก็มาด้วย อ่า ตัวตนเป็นคนใจดีมากๆอ่ะนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ เอ๊ะ ไพ่หนึ่งไม้ก็มาทุกคน โอกาสใหม่ๆจะมาแล้ว ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ของนักพรตนักบวช อ่า นะคะ มาแล้ว The Star ตีกระดิ่งก่อนนะ ข้างบ้านอาจจะตกใจ <laughs> ดีนะน้องแมว น้องแมวไปอยู่ข้างนอกแล้ว นะคะ พลังงานในวันนี้นะคะ ไพ่สิบใบในเวลานี้นะคะ เป็นไพ่ที่ต่อจากไพ่ใต้สำรับเนาะ ที่ไพ่ใต้สำรับเป็น อ่า Wheel of Fortune ใช่ไหมคะ ไพ่ Wheel of Fortune ดังนั้นคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีอาจจะได้เจอ อ่า ความรักใหม่นะคะ อาจจะได้เจอทีมงานใหม่ๆ และได้ไปทำงานใหม่ๆร่วมกัน เพราะว่าไพ่ที่เปิดคู่กันมาเนาะ เดี๋ยวนะคะ พี่กบขอย้ายนี่ก่อน ไพ่ที่เปิดคู่กันมาเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นโอกาสทางการงาน ที่จะนำพาการเงินดีๆมาให้คุณด้วย หรือแม้แต่การได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วย ซึ่งการเริ่มต้นในครั้งนี้เป็นการนำพามาซึ่งสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มาโผล่มาจากก้อนเมฆเลยเห็นไหมคะ ซึ่งเขาจะนำทางคุณให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมายที่คุณได้ตั้งใจไว้ แล้วมันสำเร็จจริงๆ เพราะมันมีการเฉลิมฉลองเป็นไพ่เซราเบตขึ้นมาทุกคนนะคะ และไพ่ใบถัดมาเนาะเป็นไพ่สีถ้วย ตอนนี้ในบางพลังงานต้องการอยู่เงียบๆคนเดียวปลีกวิเวก ขอความสันโดษนะมาคู่กับไพ่ The Hermit เลยนั่นเองนะคะ ขอความเงียบสงบเพื่อวิเคราะห์ วินิจฉัย วิจัย ตกผลึก กลั่นกรอง เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ตอนนี้ตกผลึก และก็ได้ตื่นรู้ตระหนักรู้ และเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนั้น มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เข้าใจ ในเรื่องราวของทั้งทางโลก ทางธรรม ทางพลังงาน ทางฟิสิกส์ควอนตัม หรือแม้แต่เรื่องของฟิสิกส์ทางจิตวิญญาณ คุณได้ตื่นรู้ได้เข้าใจมันแล้วนั่นเองนะคะ และคุณจบแล้วนะคะ จบอุปสรรคปัญหาที่มันเป็นสิบ สิบไม้ หรือบางคนที่เคยเจอสิบดาบก่อนหน้านี้นะคะ คุณได้จบภาระนั้นแล้ว แต่ใน ในเวลานี้ที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ทำอะไรบางอย่างอะนะคะ คุณสามารถทำมันได้นะคะ ถึงแม้ว่าภารกิจนี้มันจะหนักจะเหนื่อย แต่มันนำมาซึ่งเงิน นำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทอง คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเดอะแบกแต่อย่างใดในบริบทนี้นะคะ คุณรู้แล้วว่าคุณเกิดมา เพราะว่าคุณต้องมาทำสิ่งนี้ คุณต้องมาเป็นผู้นำในเรื่องเรื่องนี้ คุณอาจจะต้องทำงานหนัก แต่คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันอ่อนล้าอ่อนแรงมันหมดพลัง คุณไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นแล้ว คุณรู้สึกสนุกสนานและคุณมีความสุขที่จะได้ทำมันนะคะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วยนี้คุณออกมาจากเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่สอดคล้องต่อชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เป็นไพ่ตัวตนเนาะ มันขึ้นมาทั้งไพ่ ห้าถ้วย ห้าเหรียญใช่ไหมคะ เนี่ยออกมาจากความขาดแคลนเนี่ยตอนไพ่ตัวตนคุณออกมาแล้วนะคะ เดินเดินออกมา ด้วยความมั่นอกมั่นใจ เดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผย เพื่อที่จะ เดินทางไปตามเส้นทางที่คุณได้วางแผนเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ และตอนนี้คุณก็ มาอยู่ใน บัลลังก์มาอยู่บนเส้นทางของตัวเองแล้วนะคะ เนี่ยเป็นเส้นทางที่คุณตั้งอกตั้งใจที่จะทำมัน ด้วยการโฟกัสนะคะ ด้วยการยืนหยัดที่จะทำมัน แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้มานี้คุณก็เริ่มที่จะเก็บออมเพื่อที่จะไปก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มันมีความมั่นคงสถาพรนั่นเองนะคะ และ ไพ่เดอะสตาร์ก็มาด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่ เป็นที่จับตามองแล้วล่ะ คุณมีออร่าในตนเองนะคะ มีพลังรัศมีบางสิ่งบางอย่างในตนที่มันแผ่ขยายออกไป คุณเป็นเหมือนประภาคารที่คอยส่องแสงสว่างให้กับบรรดาเรือทั้งหมดในมหาสมุทร ให้เห็นจุดหมายปลายทางเห็นไหมเป็นดาวส่องสว่างเป็นแสงที่ ส่องสว่างในตนเองเสมอ ไม่ได้ ไม่ได้มีการจะรีแสงตัวเอง เพราะรู้ในคุณค่า รู้ในศักยภาพของตนเองแล้วเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณได้เข้าใจในเรื่องเส้นทางของจิตวิญญาณแล้วด้วยนะคะ คุณรู้ว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่นี้นั้น มันเป็นการกลับเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง สามารถที่จะสลายม่านพรางบังตาต่างๆ สลายพลังงานทึบตัน และเข้าสู่ความโปร่งโล่งเบาสบาย คืนค่าพลังงานที่แท้จริง กลับสู่แสงสว่างในตนเองได้แล้ว โอ้ยินดีด้วยนะคะ และด้วยพลังงานของราชาถือถ้วยเนาะ ได้ไปอยู่บนบัลลังก์ ได้ไปกลับเป็นผู้ให้แล้ว เป็นในเวลานี้ก็คือเป็นผู้ที่มีความพร้อม ทั้งสถานะทางสังคม สถานะทางการเงิน พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ได้แล้วนั่นเองนะคะ จะไม่ต้องพบเจอกับบทเรียนของการให้อีกแล้ว เพราะว่าในอดีตนั้น ในอดีตนั้นเป็นไพ่ห้าถ้วย ที่ให้เขาจนหมดเนื้อหมดตัว ให้จนเบียด เขาเรียกอะไร เบียดเบียนตนเองอะค่ะ ให้จนสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะ รู้ได้รับบทเรียนนี้อย่างโชคโชนแบบสาหัสสากรรจ์หมดเนื้อหมดตัวมาแล้ว ในเวลานี้ปรับคลื่นพลังงาน ดึงคลื่นพลังงานตัวตนขึ้นมาสู่สถานะเดิมของตนเองได้แล้ว จึงเป็นผู้ให้ที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้วนั่นเองนะคะ รู้ว่าจะให้กับใคร รู้ว่าจะให้กับองค์กรไหนถึงจะสร้างประโยชน์ งอกเงยเจริญเติบโต รู้แล้วนั่นเองนะคะ และการที่มีไพ่เดวิลมา มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เขาเห็นว่าพลังงานของคุณเนี่ยมาขนาดเนี้ย พลังงานระดับสูงขนาดเนี้ย เขาเห็น เขาเห็น เขาจึงต้องมาประกบคุณไว้ตลอดเลย อย่าได้เผลอเชียวนะ ฉันจะเป็นแวมไพร์ดูดเจาะท่อพลังงานทันที เพราะฉะนั้นคุณจงระมัดระวังสติอยู่ตลอดเวลานะคะ อยู่กับปัจจุบันขณะตลอด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสภาวะพลังงานดิ่งดาวลงมาปุ๊บ พวกนี้เขารอเจาะท่อพลังงานของคุณอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กบขอนะคะ ขอเอ่อขยายพลังงานเดวิลนะคะ ขอขยายพลังงานเดวิล เอ๊ะ มาเป็น Judgment นะคะ มาเป็น Judgment แล้วเบื้องบนพิพากษาแล้วนะคะ ห้ามอย่าเข้ามายุ่งกับพลังงานนี้ ห้ามแล้วเข้ามาไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ เบื้องบนตัดสินแล้วนั่นเอง พิพากษาแล้วนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ เราจะขอวางไพ่นะคะ ไพ่ใต้สำรับเนาะ อ่า นะคะ ไพ่ใต้สำรับ ขยายไพ่ใต้สำรับไปเลยนะคะ โอ้ เป็นไพ่ที่แบบ อ่า เราจะจบกันที่ราชาดาบเนาะ จบกันที่ราชาดาบ อ่ะ เพราะตอนนี้ราชาถ้วย ราชาดาบ อ่า มาอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้ และตอนนี้มีไพ่ The High Priestess อยู่ด้วยนะคะ The High Priestess เนี่ยจะเป็นไพ่ที่มา confirm อีกหนึ่งเสียงนะคะว่าเป็นไพ่ของนักบวชหญิงระดับสูง ซึ่งคู่กับไพ่ตัวตนในตอนแรกที่เราเปิดขยายเป็น The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของพระสังฆราชนั่นเอง เป็นไพ่ของนักบวชชายระดับสูง และไพ่นักบวชหญิงระดับสูงก็ขึ้นมาด้วย เป็นไพ่ของผู้ที่มีคลื่นพลังงานในระดับสูงเช่นเดียวกัน มาพบมาเจอกันแล้วนั่นเองนะคะ และเป็นไปได้ด้วยว่าในบางในบางพลังงานนั้นนะคะ คู่บุญบารมีปรากฏแล้วนั่นเองนะคะ โดยว่าเป็นไพ่ของนักบวชชายระดับสูงและนักบวชหญิงระดับสูงขึ้นมาเช่นนี้แปลว่าเป็นคู่บุญบารมีคู่ภารกิจด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีทั้งไพ่ตัวนี้มาด้วย เดี๋ยวนะคะ พี่กบขอเลื่อน อ่า ไพ่ ไพ่ Page of Wands นะคะ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้ เป็นไพ่ของคนที่เข้าสู่ภารกิจแล้วนั่นเองนะคะ และภารกิจนั้นเป็นภารกิจใหญ่หลวงด้วย เพราะเป็นภารกิจที่เป็นถึงสิบไม้ อาจจะต้องมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งพลังงานนักบวชชายระดับสูง นักบวชหญิงระดับสูง มี sense intuition ที่ชัดเจน เปิด เปิดแบบเปิดกว้าง เกิดการมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผู้คนปกติธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ หรืออาจจะได้ยินเสียงที่ผู้คนปกติธรรมดาไม่สามารถได้ยินได้นั่นเอง นี่เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาที่เขาเรียกว่าเป็นอาวุธประจำกายนะคะ ที่เบื้องบนเขาจะติดอาวุธนี้มาให้เฉพาะคนที่จะต้องมาทำภารกิจยิ่งใหญ่อันนี้ค่ะ เขาจึงติดอาวุธนี้มาให้นั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณก็พร้อมปฏิบัติภารกิจตอนนี้แล้วเช่นกันนะคะ ดังนั้นพลังงานของเวลานี้ก็คือ สิ้นเคราะห์มีเกราะคุ้มกัน คุณมีเกราะคุ้มกันแน่นอน เพราะคลื่นพลังงานระดับสูงเช่นนี้นะคะ เบื้องบนนะคะ ประกบคุณไว้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันพลังงานของเหล่าเดวิล ปีศาจซาตานนั่นเอง ไม่ให้มาเจาะพลังงาน ไม่ให้มากล้ำกลายต่อพลังงานของคุณแล้วในช่วงเวลานี้นั่นเอง ดังนั้นไพ่ Judgment ไพ่ Judgment จึงต้องออกมาด้วยนั่นเองในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบื้องบนพิพากษาแล้ว สิ่งที่เป็นพลังงานลบทั้งปวงห้ามเข้าใกล้ และยังเป็นการที่ฟ้าเปิดเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ พิพากษามาแล้วเนาะ มันจะทำให้ต่อไปจากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ด้วยกงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนแล้ว คุณก็จะมี อ่า มีความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ได้ทำ เพราะมีไพ่เซเลบรตมาเนาะ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยไพ่หนึ่งไม้ การเงินต่างๆนะคะ ก็จะเข้ามา หรือแม้แต่เรื่องของคู่ครองที่เป็นคู่บุญบารมีก็จะมาด้วย ชื่อเสียงก็จะมานะคะ The Star นั่นเอง โอ้โห พลังงาน powerful นะคะ ดังนั้นรับพลังงานของฟ้าเปิดเกิดปาฏิหาริย์ดีๆ เช่นนี้กันไปเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการอ่านไพ่พื้นฐานทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบ หรืออ่านไพ่สายจิตวิญญาณก็ติดต่อทักทายกันเข้ามา แล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะเช็คพลังงานด้วยไพ่ทาโร่อย่างแม่นยำก็ทักทายกันมาได้นะคะ พี่กบจะส่งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเนาะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆนะคะ